สองป้อลูกจอมโวให้เสียงภาษาไทย ถ้าพูดถึงเรื่องอิฐ ไม่มีใครเกินอิฐมอญทอนสว่าง อิฐชั้นเลิศที่ทำมาจากดินชั้นดี บ่ายนี้ดิวอี้และลุงของเขาโทมัส ทั้งสองได้ช่วยกันเอาขอบกจกขี้ดิน ให้ผ่านเครื่องอัดดินออกมาเป็นอิฐชั้นดี
เอ้า ดิวอี้ เร็วหน่อย
ได้เลยฮะลุงโทมัสครับ แป๊บเดียวครับ ผมจกขอบก อึ๊บ
จกขอบกให้มันมีแรงหน่อยสิ นี่ดูอย่างลุง อึ๊บ นี่ ไม่ตันใจนะ ใจ๊มือนะ โกยมันมาเลย ปุ๊บ นี่เนี่ย
ทั้งดิวอี้และโทมัสได้ช่วยกันขนดินนำมาใส่เครื่องจักรที่ทำงานหนัก เพื่ออัดออกมาเป็นอิฐชั้นเลิศ ดอลล่า เธอคือฝ่ายจัดเรียงอิฐชั้นดี เธอทำงานในทุกๆวันด้วยรอยยิ้มและมีความสุข พร้อมกับเพื่อนเธออีกคนหนึ่ง นั่นคือคุณป้าสมศรีที่ช่วยดอลล่าจัดเรียงอิฐ และยังมีน้าของพวกเธอนั่นคือมาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตคือฝ่ายสนับสนุนที่จะช่วยจัดเรียงอิฐเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา พวกเขาทำงานกันเป็นครอบครัวใหญ่ และนี่คือหลานชายแท้ๆของเขา นั่นคือโรเบิร์ต และฝ่ายจัดเรียงอีกคนหนึ่งนั่นคือวินเซนต์ เขาเป็นน้าของโรเบิร์ต และในช่วงวันหยุดแองเจลิน่า เธอมักจะมาช่วยป้าของเธอ ไม่ว่าจะเป็นนาตาชาและก็โรซี่ วันนี้นาตาชาเธอมาในเสื้อสีลายสุดสวย
ทำงานวันนี้ฉันรู้สึกดีมากเลยค่ะ ไม่รู้สึกอิดโฮฮาโฮฮาเลยค่ะ
เมื่อขี้ดินถูกอัดเสร็จก็จะออกมาเป็นอิฐอย่างที่เราเห็น ปุ้งออกมาจะโละจะโละ แล้วก็จะมีที่ตัด ให้พวกเธอได้ทำงานกันอย่างขมักเขม้น อีกท่านหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือคุณพี่อำพล
อ๋อ น้องก็นึกว่าลืมกั๋นแล้ว <laughs> นึกว่าลืมปี้แล้วอี้
อิฐได้ถูกเรียงร้อยจัดสรรกันเป็นชั้นเป็นชั้น ผ่านเครื่องจักรอันทรงพลังที่ส่งตรงมาจากต่างประเทศ นั่นคือประเทศอุซเบกิสถาน นอกจากพี่อำพลแล้วก็ยังมีสุภโชคที่ไม่ใช้ขอบกเลย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้มือ เครื่องจักรสี่สายพานอันทรงพลัง ขับด้วยแรงขับเคลื่อน 245 แรงม้า ดันจนไปถึงโซ่ที่มีพละกำลังในการอัดดินนั้นออกมาเป็นอิฐชั้นเลิศ จะสังเกตได้ว่าอิฐนั้นออกมาเป็นรูปทรงที่สวยงามและทนทานในการจัดเรียงทุกๆครั้ง ทุกคนที่ทำงานอยู่ที่อิฐมอญทอนสว่างทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ไม่มีใครเอาเปรียบใครเลย เพราะจะต้องส่งอิฐให้ทันลูกค้าที่สั่งมาวันละ 600 700 ก้อน หรือไปจนถึง 12,345 ก้อน และนี่คืออิฐที่จัดเรียงเอาไว้รอส่งลูกค้าของแบรนด์พวกเรา อิฐมอญทอนสว่าง พอลและไมเคิลก็ยังมาให้กำลังใจครอบครัวเขา และนี่คือพ่อกำนันนง เจ้าของแบรนด์อิฐมอญทอนสว่าง
อิฐเฮานี่นะ ป้อใส่ใจ๋เรื่องคุณภาพนะ รับรองเอาไปกู้ก้อนกู้ก้อนนี่ดีหมดเน่อ
เสียงระฆังบอกเวลาเลิกงานจากแองเจลิน่าก็ได้ดังขึ้น
เนี่ย คือปื๊ดแผ่นดินขาย
หมู่เฮา อิฐก่อ
อิฐ
อิฐไม่อิฐไม่รู้ และนี่คืออิฐมอญทอนสว่าง ให้เสียงภาษาไทยโดยสองป้อลูกจอมโว